สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องช่องอ้อนอัจฉราชาแนลเนาะค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้พานำโชคเนาะค่ะ อายุ 21 ปีแล้ว มาสวัสดีพี่น้อง <laughs> นี่คือตุ๊กตาหมอลำนี่คือหมอลำน้อยตะกี้เพิ่นเป็นกุมารน้อย พระเอกนางเอกเด้นี่ก่อนสิเกิดก็ต้องมีเพิ่นก่อนก่อนสิใหญ่นี่ต้องเปิดตัวเด้เพิ่นก่อนตะกี้โอ้ย EVS กับเพิ่นนี่ล่ะได้ไปเข้ากล้องนำเขาเจ้าเนาะค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้พี่อ้อนน่ะว่าสิมาเว้าเรื่อง เหตุผลทำไมหมอลำถึงย้ายวง บ่อยหรือไม่บ่อยแล้วแต่เหตุผลส่วนตัว อันนี้คือเอาเหตุผลส่วนตัว อันนี้เจ้าของ อันนี้ประสบการณ์ตรงเจ้าของ การย้ายวงมีหลายปัจจัยพี่น้อง การย้ายวงมีหลายปัจจัยเนาะค่ะ ปัจจัยแรกคือถ้าเป็นศิลปินที่ว่าอายุยังน้อยอยู่ บางครั้งปัจจัยของเพิ่นอาจสิแบบว่าย้ายมาย้ายอีกวงหนึ่งเพื่อพัฒนาตัวเองจากที่เป็นกุมารอาจจะได้เป็นพระเอกนางเอกเต็มตัวอาจจะอยู่วงเก่านี่เพิ่นอาจจะ เพิ่นมันหลายคนแหมค่ะ การกระจายบทการอีหยังเนี่ยเพิ่นอาจจะแบบว่าเพิ่นว่าคำว่าบ่ ทำให้ตัวเองแบบมีอนาคตเนาะอีกวงหนึ่งอาจจะให้โอกาสนี่คือเหตุผลส่วนตัว ที่สอง ปัจจัยที่สองคืออยากใกล้บ้าน วงแรกที่ไปนะอาจจะอยู่ไกลบ้าน การไปมาการซ้อมการหยังอาจจะลำบากหรือหยังสิเนาะค่ะ ปัจจัยที่สามก็คือเพื่อนฝูงชักชวน <laughs> ปัจจัยที่สี่ก็คือว่ากระแสของวง ปัจจัยที่ห้า เรื่อง เงิน อันนี้ปัจจัยห้าเนี่ย ปัจจัยห้านี่คือปัจจัยหลักเด้ พี่อ้อนสิบ่ได้เรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าดอกค่ะพี่น้อง คือมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ การย้ายวงเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าเหตุผลส่วนตัวผู้ใดห่าลางคนเพิ่นก็มีเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นหมอลำแต่ละคนเขาก็ตัดสินใจตัวเอง ตัดสินใจเอง บางคนเราไม่สามารถบอกได้ว่าเหตุผลของใครเป็นยังไง แต่นี่คือเหตุผลส่วนตัวของพี่อ้อนเนาะค่ะ แต่ว่าหลักๆก็คือว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เงิน น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ชีวิต การอยากพัฒนาตัวเอง ก็คืออยากพัฒนาเจ้าของ อยากรุ่ง อยากรุ่ง อันนี้คือปัจจัยหลักเลยก็คือว่า ก็เหมือนตอนที่ อันนี้ก็ยอมรับความจริงตอนเข้าวงการหมอลำใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาอายุ 18 19อิหยังจั่งซี้ เอ้า เป็นกุมารแล้วก็มีหลาย ๆ คนอยู่วงแรกหัดลำหมอลำตอนเป็นหัดใหม่นี่ยังลำบ่ได้เด้พี่น้อง ยังลำไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับทุกอย่างมีครูบาอาจารย์ หรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะต่อมาคืออยากก้าวอยากพัฒนาตัวเอง อยาก เขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มศักยภาพตัวเอง ถ้ามีเหตุผลที่ว่า บางวงเพิ่นอาจสิบอกว่า มาพี้เด้อ ได้เป็นตัวลำ ได้เป็นพระเอกนางเอก ได้สอน เพิ่นสิสอน นั่นก็คือว่าเหตุผลชักจูงใจ ชักจูงใจให้ ย้ายวง อันนี้ก็คือเหตุผลส่วนตัวของพี่อ้อนนำ แล้วถามว่า ณ ปัจจุบันน่ะ เคียดขมกันบ่ หลังๆ มาก็เห็นเด้ค่ะว่า กะเพราะว่าโลกมันกลมพี่น้อง กะมาพ้อกันคือเก่า ครูบาอาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์ การที่ กะเขาเอิ้นหยังก่อเนาะ ความเก่า ความเก่าความหลัง ให้ไหลไปคือน้ำ จั่งซี้แหมพี่น้อง ปัจจุบันนี้มันแฮ่งเร็วเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นมื้อฮือสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ มันกะบ่มีการเคียดขมกันดอกพี่น้อง มันต้องได้ร่วมงานกันทุกคณะนั่นล่ะ การย้ายวงก็เลยเป็นเหตุผลส่วนตัวของแต่ละคนเนาะค่ะ รวมไปถึงแม้กระทั่งพี่อ้อนนำ มันกะด้วยปัจจัย แล้วก็คนรอบข้างหลายๆ คนก็บ่ได้ว่า ก็ไม่ได้ว่าต่างคนต่างเกิดตรงนั้น แล้วก็อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ส่วนมากศิลปินจะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณผู้ชมหรือว่า FC แฟนคลับทุกคน บางคนกะฮักผู้นั้นฮักผู้นี้ว่า เป็นหยังอยู่หม่องหั้นหม่องนี้เด่นแล้วคือย้าย เป็นหยังได้เงินหลายแล้ว เป็นหยังวงกะดัง เป็นหยังวงเพิ่นน่ะ อันนั้นล่ะคือย้าย แล้วบัดนี้ อีกอันนึง เป็นหยังพอวงเพิ่นยุบ วงเพิ่นแบบไปบ่ได้ ไปบ่ค่อยรอดแล้ว อันนี้บ่ได้พาดพิงเด้ค่ะ เป็นหยังคือหนีจากเพิ่น ด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลายๆ อย่างพี่น้อง ว่าให้กันบ่ได้พี่น้อง เนี่ย คือจั่งนำโชคนี่คือกันนี่ นำโชค ศิลปิน EVS เด้นี่ ศิลปิน EVS คือ ก็ต้องย้าย เนี่ย <laughs> ก็ต้องย้าย จาก EVS ก็กลายมาเป็นนามวิหค จั่งซี้แหม <laughs> กะนั่นล่ะเนาะ ที่ถามที่หยังกันมา พอเห็นหน้าหมอลำ พี่น้องแฟนเพลงทุกคนก็มักถามว่าเป็นหยังคือย้ายวง มันก็คืออันนั้น เป็นหยังคือบ่อยู่นำเพิ่น เพิ่นสิไปจั่งใด ถ้าเพิ่นขาดผู้นั้นผู้นี้ ถ้าเพิ่นขาดแล้วก็สิไปสิอยู่จั่งใด จั่งซี้นะแหมค่ะ เหตุผลส่วนตัวของแต่ละคนมันก็มีค่ะ เราต้องให้เกียรติศิลปิน เพราะว่ามันหลายๆ อย่าง การใช้ชีวิตหลายๆ อย่างอยู่วงการหมอลำเนาะ วงการหมอลำก็เหมือนวงการบันเทิง วงการดารานั่นล่ะพี่น้อง มันก็มีความขยันหมั่นเพียร ความอดทนอดกลั้น ความใฝ่รู้อิหยังมันก็มีคือกัน การใช้ชีวิตก็อยู่เหมือนกัน มีความฮักความสามัคคี มีการอิจฉาริษยาเหมือนกัน แค่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ได้ใน พื้นที่นี้ หั่นล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากรู้เรื่องอีหยังหรืออีหยังเนี่ย เดี๋ยวพี่อ้อนจะมาเว้ามาเม้ามอยมาโสให้ฟัง นี่คือเหตุผลส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด แต่ว่าศิลปินทุกคนเขาก็มีเหตุผลของเพิ่นคือกัน แม่นบ่ล่ะค่ะ บางคนเฮาบ่สามารถจะบอกได้ เฮาบ่สามารถออกความคิดเห็นได้ แต่การตีกระแสของสังคมของโลกโซเชียลก็บ่ได้ว่าเพิ่นอีก การตีกระแสคือแบบว่าอิงไว้ว่า คนนั้นจะต้องไปอยู่ตรงนี้ คนนี้จะต้องไปอยู่ตรงนั้น จั่งซี้ เพิ่นกะแค่คาดเดาให้มาโต้กัน การมาเรียกกระแสว่าผู้นั้นผู้นี้ไปนี่ ต้องไปนั่นเด้ ต้องไปนี่เด้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับศิลปินคือเก่า แม่นบ่คะ เฮาบ่สามารถชักจูงอิหยังเพิ่นได้ แต่ถ้าเพิ่นสบายใจ แต่ละคณะใดก็ซ่าง เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องการใช้ชีวิต ถ้าศิลปินทุกคนอยู่ได้ ก็แสดงว่าหม่องหั้นถืกกับเพิ่น <laughs> บ่ได้ว่าดีหรือบ่ดี ทุกที่ดีหมด หมอลำทุกคณะดีหมด แต่มีเอกลักษณ์ประจำตัว พี่น้อง มีเอกลักษณ์ประจำตัว คือการ เขาเรียกอะไรนะ การแบบเข้ากันได้บ่กับวงนั้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งได้ว่า ศิลปินคนนี้มีบุคลิกที่เข้ากันได้ไหมกับสังคมแต่ละวงนั้น อันนี้ก็แม่นพี่น้อง อันนี้ก็คือ อันนี้ศิลปินคือหมายความว่าบอกถึงเจ้าของดอกว่า การเข้ากันได้ไหม ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก เพราะว่าเฮาบ่สามารถสิไปยัดเยียดให้กันว่าวงผิด ศิลปินผิด บ่แม่น แต่ในส่วนต่างๆ มันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล ซั้นเด้ พี่น้อง ฮาลากะแบบ มื้อนี้พี่อ้อนกะบ่ได้เว้าหยังหลาย บ่ได้เว้าพาดพิงผู้ใด ก็คือบอกเรื่องเจ้าของ เรื่องตัวเอง ว่าทำไมเหตุผลเขาทุกคนถึงย้ายวง ซั้นดอกค่ะ แต่ว่าอย่าลืมติดตามเด้อค่ะพี่น้อง ติดตามพี่อ้อนอยู่หมอลำนามวิหค ก็คือไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ 7 นี่ ซื้อไปเนาะบัตรค่ะ ถ้าพี่น้องทันได้ซื้อ อย่าลืมเด้อค่ะ เข้ามาในเพจหมอลำนามวิหค หรือว่าทักแชทมาทางอ้อนก็ได้เนาะค่ะ 159 บาท รอบนี้ศิลปินรับเชิญมีหลายคน ว่าสิเป็น เป้ ภักดี ต้าวหยอง ติงลี่ ระเบียบ ดอกเหมย ป้าแด้ จั่งซี้ค่ะ นี่คือศิลปินรับเชิญในแต่ละอาทิตย์ แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน ผลัดกันไปเนาะค่ะ พี่น้องกัน เห็นว่าพี่น้องหมอลำมาเยี่ยมมายามกัน นี่แหละค่ะ คือเขาเรียกว่าโคจร การโคจรมาพ้อกันคือเก่า โลกมันกลมแหมพี่น้อง โลกมันกลม แล้วก็ต้องตอนเนี้ยยิ่งยุคโควิด เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้กะเว้าส่ำนี้ล่ะ แล้วก็นะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อ้อนด้วยนะ สวัสดีค่ะ